เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมยูเซนมายาภูเก็ต คุณภัคพล เยาวลักษณ์ General Manager ร่วมกับบริษัท Absolute Hotel Service จำกัด ร่วมกันจัดงานเลี้ยงสื่อมวลชน พร้อมทั้งเปิดให้สื่อมวลชนร่วมชมห้องต่างๆ ของทางโรงแรมยูเซนมายาภูเก็ต โรงแรมยูเซนมายาภูเก็ต ตั้งอยู่บนเนินเขาของหาดกะหลิม สามารถมองเห็นทัศนียภาพของทะเลอันดามันได้อย่างกว้างไกลสุดสายตา โดยห้องพักทุกห้องได้รับการออกแบบในสไตล์ร่วมสมัย ผสมผสานความโมเดิร์นสมัยใหม่ เข้ากับกลิ่นอายทางวัฒนธรรมชิโนโปรตุกีส โดยได้แรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์อันยาวนานของจังหวัดภูเก็ต โดยบรรยากาศภายในงาน ทางโรงแรมยูเซนมายา ได้เปิดให้สื่อมวลชนเข้าชมห้องพักในแบบต่างๆ รวมไปถึงห้องสปา ที่คอยให้บริการแขกที่มาเที่ยว และห้องฟิตเนส ที่พร้อมไปด้วยเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัย จากนั้นทางคุณภัคพลเยาวลักษณ์ได้อธิบายรายละเอียด และสิทธิประโยชน์ต่างๆของทางโรงแรมที่แขกจะได้รับ โดยทางโรงแรมยูเซนมายาภูเก็ตเป็นโรงแรมในเครือยูโฮเทลแอนด์รีสอร์ท โดยแต่ละโรงแรมในเครือจะผสมผสานเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนั้นๆ สำหรับช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ ทางโรงแรมยูเซนมายาภูเก็ตได้จัดโปรโมชั่นยูซัมเมอร์ช็อคสำหรับห้องซูพีเรียในราคา 2,779 บาทต่อคืน และดีลักซ์ซีวิว 3,679 บาทต่อคืน และพิเศษสุดๆ กับโปรโมชั่นห้องพักดีลักซ์ซีวิวพูลแอคเซส จูเนียร์สวีทซีวิวพูลแอคเซส และสวีทซีวิวในราคา 50% โดยทุกโปรโมชั่นจะมีบริการอาหารเช้า และพักผ่อนกับการนวดสปาอีกด้วย สำหรับนักท่องเที่ยวที่กำลังมองหาห้องพักสบายๆ สไตล์ร่วมสมัย ผสมผสานความโมเดิร์นสมัยใหม่ สามารถสำรองห้องพักได้ที่ โรงแรมยูเซนมายาภูเก็ต โทร 076 336 888 หรือทาง www.yusenmayaphuket.com